ในทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติทหารเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่มีเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในทันที
พี่ราบคาบข่าววันนี้ค่ะ จึงพาทุกท่านมาอยู่กันที่ ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อมาติดตามดูการเตรียมความพร้อมของชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วกองทัพบกกันค่ะ
เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องรวดเร็ว และทันต่อสถานการณ์มากยิ่งขึ้น กองทัพบกจึงได้จัดตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วกองทัพบกขึ้นในทุกภูมิภาคของประเทศ
โดยมุ่งหวังให้ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วกองทัพบก สามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและทั่วถึงในทุกพื้นที่ค่ะ การเตรียมความพร้อมของชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วกองทัพบก เป็นการฝึกเพื่อให้กำลังพลของกองทัพบกมีความรู้ ความเข้าใจในเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ รวมไปถึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของกำลังพล ในด้านการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยให้แก่ประชาชนได้อย่างถูกต้องและทันการ เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ กองทัพบกได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานบรรเทาสาธารณภัย จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยมาเป็นผู้ให้ความรู้และคำแนะนำในการฝึกครั้งนี้ โดยมีกำลังพลกองทัพบกที่ปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ จากมณฑลทหารบกต่างๆ เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกจะได้รับการอบรม เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับงานบรรเทาสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆ ทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติ ในหัวข้อต่อไปนี้ ระบบบัญชาการเหตุการณ์ การจัดการภัยพิบัติ และการรายงานข่าวสารในขณะเกิดเหตุ การปฐมพยาบาล การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยและการช่วยฟื้นคืนชีพ วิชาอัคคีภัยเบื้องต้น โดยการเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ดับเพลิง เช่น หัวฉีด สายฉีด การพับเก็บม้วนสาย การใช้ข้อต่อ การฝึกการผจญเพลิงเป็นทีม รวมถึงการค้นหาผู้ประสบภัยทางกายภาพ และการรายงานข่าวสารณลานดับเพลิง การฝึกการค้นหาผู้ประสบภัย การฝึกการใช้ระบบเชือกขึ้นลงทางดิ่ง และระบบเชือกข้ามลำน้ำในการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย การฝึกและทดสอบการใช้เงื่อนเชือกในงานบรรเทาสาธารณภัย การจัดการสารเคมีเบื้องต้น และการรับส่งอากาศยาน
ตลอด 5 วัน กองทัพบกจัดให้มีการฝึกเสมือนจริง ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีมาตรฐาน รวดเร็ว และทันต่อสถานการณ์
ครับก่อนหน้านี้ได้เข้าไปช่วยเหลือเหตุการณ์น้ำท่วมภายในพื้นที่ที่ หน่วยได้รับผิดชอบครับการช่วยเหลือครั้งนั้นนะครับได้ช่วยเหลือโดยวิธีการนำผู้ป่วยขึ้นเรือครับ การมาฝึกครั้งนี้นะครับคิดว่าได้ประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่าการมาฝึกครั้งนี้เราได้มาเพิ่มทักษะความรู้ ในเรื่องต่างๆที่จะเอาไปใช้กับผู้ประสบภัยภายในพื้นที่ครับได้พัฒนาทักษะในทั้งด้าน ทางดิ่งทางส่งผู้ป่วยทางอากาศและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางน้ำครับ คิดว่าจะนำความรู้ไปใช้กับหน่วยนะครับ ถ้าได้ลงไปช่วยภายในพื้นที่ก็จะได้ ร่วมงานกับ หน่วยงานต่างๆที่จะลงไปช่วยในพื้นที่ครับ
เพราะความเดือดร้อนของประชาชนนั้นรอไม่ได้ เราจึงฝึกเพื่อเตรียมกำลังพลของเราให้พร้อมต่องานด้านการบรรเทาสาธารณภัย ให้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ
และให้กำลังพลนะคะ มีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ทางด้านงานบรรเทาสาธารณภัย มีความมั่นใจ